สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้มีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นมีดแร่มีดทำครัวนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นแล่เนื้อหั่นเนื้อ ซอยจุ ซอยผักครับ แล้วก็พกติดตัวไปแคมปิ้งนอกสถานที่นะครับ หรือว่าจะซื้อให้แม่บ้านใช้ทำงานในครัวนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 3CR13 ชุบเตาอุณหภูมิความแข็งอยู่ที่ 59 Rockwell ครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากๆครับ ด้ามจับวัสดุด้ามจับครับ เป็นเขากวางเทียมนะครับ เป็นเรซินหรือไฟเบอร์เนี่ยครับนะครับ หล่อออกมาแล้วก็ทำสีลวดลายเป็นเขากวางเทียมนะครับ ราคาครับมาฟังราคาครับ ตัวนี้งานใหม่ล่าสุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดเลยนะครับ 200 บาทพร้อมส่ง200 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเองครับ แล้วเก็บเงินปลายทางนะครับ โคตรถูกครับ แค่กล่องแค่ซองใส่นี่ก็โอ้โห เหลือเฟือแล้วนะครับ เนี่ย ดูแพ็กเกจจิ้งเขาแพ็กเกจดีมากดูครับแพ็กเกจเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้กล่องแบบนี้เลยเนี่ยมีฝาปิดแบบนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยดูแพ็กเกจของเขา โอ้โหเนี่ยตัวนี้เป็นฟองน้ำอัดแน่น นี่ ดูแพ็กเกจเขา รูปทรงก็เหมือนกับมีดแล่บ้านเราเลยนี่ครับมีซองใส่มีดด้วยนะครับนี่เขาเรียกว่าปลอกมีดเนาะ เนี่ยมีปลอกมีด ปลอกมีดเป็นคล้ายๆกับไฟเบอร์หรือพลาสติกแข็งนะครับทำเป็นลายไม้ด้วยครับนี่ เห็นลายไม้ไหม มาดูครับภายใน นี่ มีดแร่ แล้วแถมใบเลเซอร์เป็นรูปขนนกด้วยครับ ใบนี่เลเซอร์เป็นรูปขนนกด้วย มันเอาเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้กล้องจะปรับเป็นมืดนะครับเราต้องไว้ไกลๆ เนี่ย ต้องไว้ไกลเดี๋ยวให้กล้องปรับแป๊บนึง ให้กล้องปรับแป๊บนึงนะครับ มาละนี่ มีดแร่ ความยาวของใบมีดอยู่ที่11เซน ความกว้างอยู่ที่ 2.5 เซน สันมีดหนา2มิล งานเป๊ะไม่เอาเข้าใกล้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูอ่ะดูตรงด้ามได้ เวลากล้องโทรศัพท์เนี่ยเวลามันเจอเงาสะท้อนแบบเงากระจกมันจะทำให้กล้องมืดนะ นี่ดูด้าม ดูด้าม แล่มืดอีกแล้วเนี่ย แล่หั่นซอยเฉือนนะครับนะ นี่มาดูเทสตรงนี้ดีกว่า โอ้โหขมหวาน ขมหวานมาก นี่ครับ โอ้ ขมหวานมาก มาดูนะครับมือผมนะผมเป็นคนสูง178นะครับเวลาจับปั๊บ เหลือ ด้านหน้าเหลือนิดนึงท้ายเหลือนิดนึง ใช้งานเสร็จใส่ในซองใส่มีด ปั๊บนี่เรียบร้อย ไม่มีหลุดครับไม่มีหลวมด้วยครับนี่ นี่ครับ ดู ใช้งานได้หลากหลายเลยครับซื้อให้แม่บ้านใช้ <laughs> หรือว่าเพื่อนๆจะพกไว้ไปวงเล่าครับซอยนุ่งซอยเนื้อ หรือไปแจกก็ได้ราคาแค่200เนี่ยแจกคนอื่นแจกพรรคพวกแจกญาติผู้ใหญ่ นี่ ดูครับ สวยงามจริงๆ โอ้โห มาพร้อมกับแพ็กเกจหรูเลยนะครับในราคาแค่200 บาทเท่านั้นเองนี่ ปิดฝานะครับ เอาละครับเพื่อนๆท่านใดสนใจมีดแล่นะครับทักทายมาได้ครับราคา200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ